สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sugus Animal TV นะครับ วันนี้เราจะมาซื้อสมาชิกใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นอะไรไปกันเลย นี่นะครับ เราก็ได้ของมาครับ นี่ครับ มาดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรครับมาดูครับตัวอะไร นี่ครับอยู่ข้างในนี่ครับ เป็น sugar glider นะครับสองตัวนะครับ มองเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะเอาเข้ากรงให้ดูนะครับ
ทำไงดี
นี่นะครับ เข้ากรงแล้วนะครับ
อุ้ยมันหลุดกันเลย
สองตัวนี้นะครับ ก็ได้มาในราคา 1,500 บาทนะครับ มีตัวผู้กับตัวเมียครับ ตัวผู้ชื่อทุเรียนครับ ตัวเมียชื่อมังคุดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจับให้ดูครับ นี่ครับ นี่ตัวผู้นะครับ ชื่อน้อง ทุเรียนนะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเมียชื่อน้องมังคุดนะครับ นี่ครับ เป็นสี normal นะครับ นี่ครับ ผมได้มาจากเพจของพี่คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากติดเพจไว้ให้ตอนหลังคลิปนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ไปสอบถามพี่เขาได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีอีกหนึ่งตัวครับ เป็นของน้องนะครับ น้องเพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ชื่อน้องแตงโม ตัวนี้ตกอยู่ในราคา 1,200 บาทนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ เนี่ยมันหลับอยู่นะครับ มันไม่ยอมออกมานะครับ มันดื้อ นมกินนมจะหมดอายุ มันไม่ยอมออกมานะครับ มันจะกินนมครับ นั่นไงครับ มันไม่ออกมาครับ
จะจับให้เอาไหม
นี่ครับ ผมก็จะมาอัปเดตชีวิต
ไม้
ของน้องใน EP ต่อไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ
เดี๋ยวไม่
เดี๋ยวต่อไปผมอาจจะเปิดสัตว์เลี้ยงทุกชนิดในบ้านผมให้ชมกันนะครับ ยังมีอีกมากมายนะครับ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ